ซื้อ PlayStation Portal ในราคาประมาณ หกพันหกร้อย บาท ประกันศูนย์ไทย มันเป็นไปได้เหรอ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มากันในช่วงเช้าเลยนะครับ ก็เรียกว่าเช้าตรู่นะครับ หกโมงเช้าของวันที่ หก สิงหาคมนะครับ กับสิ่งที่ผมพูดไปมันเกิดขึ้นแล้วกับในประเทศไทยวันนี้นะครับ เรียกว่ามันจะเป็นราคา Pre-order PlayStation Portal ที่ถูกสุดในโลกเลยกับเวลานี้เลยก็ได้นะครับ ก็ได้นะครับ ผมว่านะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆได้เห็นในตัวรูปที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูตรงกลางนะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มของทาง Shopee นะครับ ที่ในวันอังคารวันนี้ก็มีการแจกคูปองคูปองนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะดูตัวคลิปนี้ให้จนจบนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่า PlayStation Portal มันมีราคาประมาณนั้น ผมก็จะแปะลิงก์ description ตัวโค้ดเนี่ยเอาไว้ในตัวใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ร้านค้าที่จะไปซื้อนะครับ แต่ถ้าคนไหนที่อยากจะฟังนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฟังกันไปยาวๆได้นะครับ ก็บอกเลยนะครับว่าผมเองตอนแรกก็ไม่คาดคิดนะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆดูตัวคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเพิ่งลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้นะครับ กับบรรยากาศต่างๆ ในการเปิด Pre-order PlayStation Portal ในบ้านเราวันแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ห้าง Central World ที่พารากอนนะครับ หรือว่าที่ Dot Life ต่างๆเนี่ย ก็เรียกว่าสามารถที่จะสั่ง Pre-order ได้ในแบบชิลๆสบายๆนะครับ เพราะผมไปเนี่ยประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ยังคงมีตัวเครื่องเนี่ยให้สามารถสั่งจองได้ แล้วก็ตัวโค้ดโปรโมชั่นต่างๆ เอาไม่ใช่โค้ดดิ ตัว point redeem ต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการซื้อ PlayStation Portal ไม่ว่าจะเป็นที่ Power Buy หรือว่า Power Mall นะครับ ก็มีส่วนลดถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อหักลบแล้วเนี่ย ก็จะสามารถที่จะซื้อเครื่อง PlayStation Portal เนี่ยได้ประมาณ อ่า ประมาณ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นก็มีส่วนลดเกือบๆ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆ บอกกล่าวกันไปแล้วในตัวคลิปที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เรียกว่าในช่วงตอนที่ผมกำลังเตรียมข้อมูลตัวคลิปนั้นเนี่ยนั้นอยู่แหละนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ คุณปุ้มนี่แหละ โทรมาติดต่อมาแบบหลังไมค์น่าจะเป็นเรื่องด่วนจริงๆแหละนะครับ ทั้งโทรมาทั้งไลน์มาใช่ไหมครับ พอผมว่างสะดวกรับนะครับ ก็แกก็บอกเลยว่า คุณขันมันมีโปรโมชั่นโผล่มาแล้วกับ PlayStation Portal นะครับ ที่ราคามัน โอ้โห โคตรดีเลยนะครับ ผมว่า เอ๊ะ มันเป็นเครื่อง ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเครื่องหิ้วหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ที่เขาจะมาจัดโปรโมชั่น โปรโมชั่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ เออ แต่พอไปดูเนี่ย เห็นเป็นเครื่องประกันศูนย์เลยนะ ก็คืออยู่ในเงื่อนไขของการ Pre-order นั่นแหละ ก็คือสั่งปั๊บเนี่ยไม่ได้ของก่อนนะครับ ก็อยู่ในเงื่อนไขของการ Pre-order เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ผมว่า เอ๊ะ ทำไมราคามันยังไม่ลดอ่ะ อ่า คุณปุ้มก็เขาก็แนะนำมาว่า เดี๋ยวตัวโค้ดเนี่ยจะแจกกันในวันอังคารนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นสายช็อป อ่า ทาง Shopee มากสักเท่าไหร่ไง อ่า แต่ทางคุณปุ้มเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ใช้ในส่วนลดต่างๆเนี่ยค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างจะช่ำชองกับผมผมเนี่ยจะไปโฟกัสแค่พวกแบบแนววันวันเลขคู่เลขเบิ้ลเท่านั้นใช่ไหมครับอ่าก็มาเข้าไปเห็นว่าเดี๋ยวไปกดโค้ดกันตอนเที่ยงคืนเลยนะมันจะมีโค้ดจะมาแจกนะครับแล้วส่วนลดเนี่ยมันจะสามารถลดราคาเครื่อง PlayStation Portal เนี่ยได้ถึง หนึ่งพัน บาทอ่ะผมก็เรียกว่าพอผมอัดคลิปตัวนั้นเสร็จปุ๊บนะครับของีบเอนแบบพักสายตานิดนึงเพราะเวลายังเหลืออีกประมาณเกือบชั่วโมงนะครับพองีบเท่านั้นแหละผมหลับยาวไปเลยเพื่อนๆหลับยาวมาตื่นขึ้นตอนนี้แหละก็คือยังไม่นอนเลยนะตื่นมาประมาณตีสี่กว่าๆนะครับก็ พลาดไปนะครับก็ทางคุณปุ้มเขาก็จัดการเรียบร้อยไปเรียบร้อยเลยครับสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วเออผมก็เลยเอาข้อมูลตรงส่วนนี้เอามาบอกกล่าวเพื่อนๆกันนะครับเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆกดตัวโค้ดที่ทาง Shopee เขาแจกนะครับก็จะได้ในตรงส่วนลดของราคา เงินคืนนะครับใช้คูปอง ในส่วนลดของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลดสูงสุด หนึ่งพัน บาทพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดสิบสาม บาทนะครับ เจ็ดพันแปดสิบสาม บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกแล้วนะอันนี้เพื่อนๆแค่เสียเสียแรงเพียงแค่เข้าไปกดจิ้มรับโค้ดแค่นั้นเองไม่ต้องใช้โค้ดอ่าไม่ต้องใช้ point รีดง redeem อะไรให้เสียแต่เปล่าประโยชน์เลยนะอ่าก็จะเหลือแค่ เจ็ดพันแปดสิบสาม บาทแต่ถ้าคนไหนที่มี coin ที่เก็บเอาไว้นะครับที่ไปร่วมกิจกรรมฟรีๆเก็บมาอย่างเยอะแยะมากมายเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้สูงสุดถึงห้าร้อย coin เลยนะที่ผมเห็นนะครับซึ่งผมเนี่ยมี coin เหลืออยู่นะครับผมก็ใช้เต็ม max เลยห้าร้อย coin นะครับตอนนี้ที่ผมบันทึกอยู่ หกโมงยี่สิบนาทีก็ยังสามารถที่จะกดสั่งซื้อเจ้า PlayStation Portal ตัวราคา หกพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทตัวนี้ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับก็ถือว่า ช็อกเลย นะครับช็อกเลยนะครับดังนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละเพื่อนๆเรียกว่าผมปรับอารมณ์แทบไม่ทันจริงๆนะครับยังช็อกกับราคาที่ใช้โค้ดอ่าที่ใช้ point redeem อยู่เลยนะครับว่ามันก็มีราคาที่ลดลง ต่ำกว่า เจ็ดพัน ให้เห็นนะครับแต่เนี่ย ฟรีๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปใช้ point อะไรลดได้โอ้โห ไปถึง พันกว่าบาท นะครับ หกพันหกร้อย บาท จะบ้าตายผมว่า ผมน่าจะยกได้เลยแหละนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในต่างประเทศอะไรเนี่ยก็มาบอกกันหน่อยนะว่าสามารถที่จะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่า หกพันหกร้อย บาทกับ PlayStation Portal นะครับกับมือหนึ่งนะเพื่อนๆ โอเคสำหรับเช้านี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีเวลานะครับหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับกับ PlayStation Portal จากนั้นก็พอที่จะประเมินได้แล้วแหละว่าเหตุการณ์ต่อๆไป ถ้าหากสถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับ PlayStation Portal เกลื่อนระบาดในเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว การใช้โค้ดคูปองต่างๆ ส่วนลดไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ก็น่าจะมีส่วนลดทำให้เพื่อนๆซื้อ PlayStation Portal เนี่ยถูกกว่าราคาปกติเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นราคา standard ไว้เลยนะครับ ดังนั้นก็พอที่จะประเมินได้ว่า PlayStation Portal ในประเทศไทยซื้อในช่วงโปรโมชั่น ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หกพันห้าร้อย บาท แต่ถ้ามีอะไรพิเศษขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะได้ต่ำกว่านั้น ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ หกพัน ถ้วนๆเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้วันที่ หก สิงหาคมก็ขอให้เพื่อนๆ อ่าโชคดีและก็มีความสุขกับการทำงานการเรียนหนังสือทุกอย่างนะครับ หรือว่ามีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันในวันนี้นะครับ ส่วนผมเองก็ต้องขอตัวรอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับด้านวงการวิดีโอเกมมาพูดกับเพื่อนๆกันต่อนะครับ เรียกว่ายังติดค้างหลายๆเรื่องเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นในช่วงรอบสัปดาห์ และก็ในวันสองวันที่ผ่านมานะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับ